ปลูกแตงกวาในยางรถยนต์ยังไง ให้เก็บผลได้ภายใน 52 วัน มาดูวิธีการปลูกในคลิปนี้กันค่ะ เรามาเริ่มปลูกแตงกวาในยางรถยนต์กันเลยนะคะ เนื่องจากแตงกวาเนี่ยเป็นพืชที่ชอบแสงแดด เราต้องเอายางรถยนต์นะคะ ไปวางไว้ให้ได้รับแสงอย่างน้อยวันละ 6 ชั่วโมงค่ะ สำหรับวิธีการเตรียมดินปลูกอย่างละเอียด ให้ดูในคลิปวิธีการปลูกผักกาดเขียวกวางตุ้งในยางรถยนต์นะคะ เราใส่ดินปลูกจนเต็มกระบะแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มือเกลี่ยให้เรียบ หลังจากนั้นก็นำเมล็ดแตงกวานะคะ เทลงใส่ไปในจานรอง ใช้ไม้เจาะรูทำหลุมไว้ประมาณ 5-6 หลุมนะคะ เสร็จแล้วก็นำเมล็ดแตงกวาหยอดลงหลุม หลุมละ 2 เมล็ดค่ะ ใช้มือเกลี่ยกลบเมล็ดเบาๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำรดให้ชุ่มค่ะ น้ำส้มควันไม้นี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยเร่งให้รากงอกเร็วขึ้น และช่วยป้องกันเชื้อราด้วยค่ะ พยายามรดให้ชุ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สแลนนี่แหละค่ะ คลุม ป้องกันแสงแดดไว้ประมาณ 3 วันค่ะ การคลุมสแลนนี้นะคะ เป็นการเร่งให้เมล็ดเนี่ยงอกเร็วขึ้นด้วยค่ะ ช่วงที่ใช้สแลนคลุมไว้นี่นะคะ เราก็จะเปิดรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ ตอนนี้เราปลูกในยางรถยนต์ 2 อันนะคะ เมื่อต้นกล้าอายุครบ 7 วัน เราก็จะพ่นฮอร์โมนไข่นมสด การพ่นนี้นะคะ เพื่อบำรุงให้รากและต้นแข็งแรงค่ะ ฮอร์โมนไข่นมสดนี้นะคะ เราจะพ่นให้ 3-5 วันต่อครั้งค่ะ ต้นกล้าอายุครบ 10 วันค่ะ เราก็จะราดน้ำหมักมูลไส้เดือน ถ้าเราไม่มีน้ำหมักมูลไส้เดือน เราก็ใช้น้ำหมักปุ๋ยคอกผสมน้ำก็ได้ค่ะ เมื่อต้นกล้าอายุ 12 วันนะคะ เราก็จะถอนต้นกล้าออก ให้เหลือกระบะละ 5 ต้นค่ะ ต้นกล้าอายุ 17 วันค่ะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมกับน้ำรดเพื่อบำรุงให้ดินเนี่ยร่วนซุย และจะช่วยทำให้ต้นและใบแข็งแรงด้วยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะคะ เราจะรดให้กับแตงกวา 10 วันครั้งค่ะ เมื่อต้นกล้าอายุ 19 วันค่ะ เราก็จะโรยปุ๋ยเปลือกไข่ เพื่อเพิ่มธาตุแคลเซียมให้กับต้นแตงกวาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยป้องกันหอยทากเนี่ยมากัดกินต้นด้วยค่ะ โรยปุ๋ยเปลือกไข่เสร็จแล้วก็รดน้ำตามทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ใบตะไคร้หอมนะคะ มาขยี้แล้วก็วางกลบหน้าดินไว้ ใบตะไคร้หอมเนี่ยจะมีกลิ่นช่วยป้องกันแมลงด้วยค่ะ แต่ถ้าที่บ้านใครไม่มีใบตะไคร้หอมเนี่ยก็ใช้กาบมะพร้าวสับหรือฟางก็ได้ค่ะ แตงกวาอายุ 28 วันแล้วค่ะ วันนี้เรามาทำร้านให้แตงกวากันนะคะ เราจะใช้วัสดุที่เราหาได้ง่ายในบริเวณบ้านเราค่ะ วัสดุที่ใช้ก็คือกิ่งไม้กับเชือกฟางค่ะ เราจะใช้ตะปูตอกโคนกับปลายกิ่งไม้ ไว้สำหรับผูกเชือกฟางค่ะ เราจะใช้กิ่งไม้ยาวประมาณเมตรครึ่งค่ะ ตั้งเป็นเสาหลักเนี่ย3อัน เสร็จแล้วเราก็จะผูกเชือกฟางเนี่ยโยงสลับไปสลับมาเหมือนตะข่าย เพื่อให้หนวดแตงกวาเนี่ยได้เกาะเลื้อยขึ้นไปค่ะ ตอนนี้เราปลูกแตงกวาอายุครบ 30 วันแล้วค่ะ เรามาเพิ่มธาตุอาหารให้กับแตงกวากันนะคะ โดยการใส่ปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ด ในปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ดนี้นะคะ จะมีธาตุฟอสฟอรัสสูงกว่าธาตุอื่นๆค่ะ ซึ่งจะช่วยในการสร้างตาดอกและทำให้เกิดผลด้วยค่ะ การโรยปุ๋ยให้โรยรอบๆทรงพุ่มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำดินใบก้ามปูหมักเนี่ยผสมกับแกลบหมัก โรยกลบหน้าดินค่ะ เพื่อช่วยให้ต้นแตงกวาเนี่ยไม่โค่นล้มค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามให้ชุ่ม ต่อไปเราก็โรยปุ๋ยเปลือกไข่ตามค่ะ แล้วคลุมดินด้วยใบตะไคร้หอมค่ะ ตอนนี้แตงกวาอายุ 35 วันแล้วค่ะ หนวดเริ่มเกาะตามเชือกฟางที่เราทำไว้แล้ว วันนี้เราจะมาตัดใบค่ะ ตัดใบเนี่ยเราจะตัดใบข้อล่างข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ออกค่ะ เพื่อให้ต้นโปร่ง สะดวกในการดูแล ช่วงนี้เนี่ยเราสังเกตดูว่าแตงกวาเนี่ยมีความชื้นมาก เราก็จะรดน้ำแค่ตอนเช้าครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ตอนเย็นเราจะไม่รด เพราะว่าการปลูกแตงกวาในยางรถยนต์เนี่ยเราต้องระวังไม่ให้รากเน่าด้วยค่ะ ตอนนี้แตงกวาที่เราปลูกเนี่ยอายุ 40 วันแล้วค่ะ สังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่าดอกเนี่ยที่ออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ เราก็จะเพิ่มธาตุอาหารฟอสฟอรัสให้กับแตงกวา โดยเราจะใช้ปุ๋ยสูตร 8 24 24 ค่ะ การใส่ปุ๋ยอันนี้นะคะ เราจะโรยรอบๆยางรถยนต์ค่ะ ปุ๋ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ๋ยที่ช่วยในการเร่งดอก และทำให้ผลเนี่ยโตแล้วก็มีรสชาติหวานกรอบด้วยค่ะ โรยปุ๋ยเสร็จแล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มด้วยนะคะ ตอนนี้แตงกวาของเราเนี่ยอายุ 43 วันแล้วค่ะ แตงกวาเนี่ยมีดอกเกิดขึ้นจำนวนมากเลยค่ะ เนื่องจากแตงกวาเนี่ยเป็นพืชที่มีลักษณะดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียอยู่คนละดอก เราจึงจำเป็นต้องผสมเกสรให้กับแตงกวาค่ะ การผสมเกสรเนี่ยเราจะผสมช่วงเช้าก่อนเวลา 9 โมงเช้านะคะ จะเป็นช่วงที่ดอกกำลังจะบานค่ะ ช่วงนี้เราจะผสมเกสรให้กับแตงกวาทุกวันเลยค่ะ วิธีการสังเกตดอกตัวผู้นะคะ จะไม่มีรังไข่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะออกบริเวณโคนต้น ส่วนดอกตัวเมียเนี่ยจะมีรังไข่อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ การผสมเกสรนะคะ เราจะเด็ดดอกตัวผู้ออกมาค่ะ แล้วก็แกะกลีบดอกออก นำเกสรตัวผู้น่ะไปเคาะใส่ลงในดอกตัวเมียค่ะ หรือเราจะใช้พู่กันหรือใช้ฟอร์เซปก็ได้นะคะ ตอนนี้แตงกวาอายุ 45 วันค่ะ สังเกตดูจะเห็นว่าแมลงเริ่มมากัดกินใบแล้วค่ะ มดก็กำลังไต่ขึ้นไปบนต้นจำนวนมากเลยค่ะ เราก็เลยจะใช้สมุนไพรเนี่ยมากำจัดมด เพราะมดตัวนี้จะเป็นตัวที่นำเพลี้ยมาเกาะใบค่ะ การพ่นสมุนไพรเนี่ยนะคะ เราจะพ่นทุกส่วนของต้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็พ่นบริเวณใต้ใบค่ะบริเวณดินและเชือกฟางรวมถึงไม้ที่เราปักไว้ให้แตงกวายึดเกาะก็พ่นด้วยนะคะ หลังจากที่เราเริ่มผสมเกสร แตงกวาก็เริ่มติดลูกแล้วค่ะ ช่วงนี้เราจะผสมเกสรทุกวันนะคะ สังเกตดูว่าถ้ามีแมลงเริ่มขึ้นมาตามต้นนะคะ เราก็จะพ่นสมุนไพรไล่แมลงวันเว้นวันค่ะ ตอนนี้เราปลูกแตงกวามาได้ 52 วันแล้ว ผลก็โตเต็มที่พร้อมที่จะตัดได้แล้วค่ะ วันนี้เรามาตัดแตงกวากันนะคะ วันนี้เราเก็บแตงกวาได้ถึง 8 ลูกเลยค่ะ หลังจากที่เราเก็บผลแตงกวาไปแล้ว เราจะดูแลต่อไปค่ะ สังเกตดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าต้นแตงกวาเนี่ยยังออกดอกและติดผลเล็กๆเป็นจำนวนมากค่ะ การดูแลเราจะใส่ปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ด เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นแตงกวาค่ะ และก็ตัดใบออกเพื่อลดการคายน้ำด้วยค่ะ จะทำให้เราเนี่ยได้เก็บผลแตงกวาไปกินได้หลายๆครั้งเลยค่ะ ปลูกแตงกวาในยางรถยนต์ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ